สวัสดีพี่น้อง FC วันนี้จะพามิสเตอร์สากลมาเที่ยวชมสวนครับพอดีเขาอยากมาชมสวนหนุมานว่าหนุมานจะทำสวนได้งามขนาดไหนครับพี่น้องติดตามเลยครับพี่น้อง
ต้นน้ำคลองสะตง
เป็นไงดอกภาพรวมดูดอกดิเสีย ว่าเสีย มิสเตอร์สากล
สวยหมดเลย ดอกสวยแล้วก็ มันแบบ ให้ดอกให้ผลดีอ่ะ
ไปดูโคนนะโคนกับน้ำมันคือกันนะ
นี่ขนาดเขารักษามาจากไอ้ป่วย ถึงว่าหรือมันเครื่อง ทา แล้วก็ยาฆ่าแมลงทามาผสม สวยมากเลยสวยจริง แทบทุกแถวเลยอ่ะ
มาดูอีกต้นหนึ่ง ตอนเนี้ยใบก็ไม่ค่อยได้หรอกพี่น้องเอ้ย โคนก็ไม่ค่อยดีแต่ว่าการรักษาก็น่าจะไปทางหายแล้วเดี๋ยวให้
อันนี้รอย ยอดแทงใหม่
มิสเตอร์สากลมาดูไกลๆดิ
ดูยอดแทงใหม่ไหม
มียอดแทงไม้ด้วยเนี่ย
อ๋อมียอดแทงใหม่ด้วย ยอดขึ้นมา ยอดให้แตกใหม่ ดอกผลก็ยังได้รับเหมือนเดิม ตอนนี้ก็ถือว่ายอด เริ่มใหญ่แล้ว โอ้นี่ยังไปได้อีกนานนะเนี่ย
เนี่ยขนาดโคนนี่ก็ ไม่ทางกันแหละพี่น้อง
คือใช้เนี่ยให้รักษาแบบ nature ก็คือ ใช้แบบรักษาจากธรรมชาติช่วยไง
คิดคนเอง ตำราเนี่ยคิดคนเอง
คิดคนเองเป็น
ไปบอกให้เขาก็ว่ามันร้อนทั้งนั้นแหละพี่น้องเอ้ย ตำราเนี่ยคิดคนเอง
ก็เพิ่งเคยได้ยินเนาะแต่ว่า ทุเรียนเขา เกือบ 100% อ่ะรักษารอดหมดอ่ะไม่ใช่99นะ เกือบ100คือทุเรียนที่มันป่วยแล้วก็รักษา ก็แล้วแต่นะครับใครจะ เชื่อไม่เชื่อ
ใช่ก็ใช่อันนี้
นะครับเป็นเรื่องของ
ใครจะเชื่อก็เชื่ออะไรไม่ได้
เมทายาฆ่าแมลง น้ำมันเครื่อง <laughs> โอ้โห แล้วก็ผลดอกออกมาก็ถือว่า เยี่ยมอะครับ เยี่ยมมาก
น้ำมัน หมอดแหละครับผมคิดเองนะครับ
ใช่นั่นคือ
มีสารป้องกันหมอดมันได้กลิ่นแล้ว ครับแล้วตอนนี้กำลังจะพามิสเตอร์สากลครับนะครับพี่น้อง
โอเค
นะครับทุเรียน เนื้อมิสเตอร์ดูนะต้นนั้น25 เมตรสูงไหม
สูงสูงสูงนั่น
นั่นนะต้น 25 เมตรนะ
นั่นแหละนั่นแหละเป็นเรื่องสูง
สูงไหม
สูง
ไม่เห็นกลางมัน สูงใช่ไหม
โอ้โห
เห็นแล้วใจเลยใช่ไหม
ตกใจเลยมองจากนี้ไป
ลองพูดภาษาอังกฤษที่ว่ามันสูงยังไง
อันนี้เขาเรียกส่วนสูงเขาเรียก high สูงabout 25 meter 25 higher from the land. So look very beautiful. You not believe that. It is the mountain, the land is mountain. But in the morning it's cold little bit, but now it's windy, sunny, windy. This is the water. It is like a small, small river for the stone. They go to village here in the mountain.
นี่แล้วมิสเตอร์สากลดูนี่มาดูนี่ต้นนี้ก็ป่วยได้นี่รักษาอยู่น้ำมันเครื่องคือกันนี่
โอ้ต้นที่เขาไปป่วยแต่เขารักษากลับมาได้หมดเลยนะ
นี่ต้นนี้ก็ป่วยนี่ ไปดูดินะ
อ๋อ นี่ตอนนี้เต็มหมดแล้วเนี่ยไอ้เปลือกกลับมาเต็มหมดแล้วเนี่ย
ดอกเป็นไงดอก
ดอกดีเยอะของเขาดอกดีเยอะ เนี่ยไอ้ มันจะป่วย เหมือนว่ามันเป็นเชื้อของทุเรียนเนี่ยนะเลย จะเป็นคอเน่า ตอนนี้ เปลือกเริ่มกลับ
กำลังจะกลับแล้วครับ ตอนเนี้ย เดินพาเดินทั่วสวนเลยครับ พี่น้องวันนี้
สวนเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เดินคุ้มเลย
เยี่ยมมากเลยสวนเขา อันนี้รถกระบะขึ้นไม่ได้ใช่ไหม
ได้โฟแต่เป็นโฟ
อ๋อเป็นโฟใช่ไหม
นั่นแหละ
อ๋อ เป็นโฟ
ได้เดินขึ้นเขา
พอได้เหนื่อยแต่ก็สนุกดี
ได้บรรยากาศไหม
ได้บรรยากาศดี โอ้บรรยากาศยอดเยี่ยมมาก
นี่เป็นตาเปิด
คลองสตง นะแล้วก็ ตรงนี้ก็เป็น ภูเขา โอ้มหาลัยสวยขนาดนี้ อยู่
เดี๋ยวจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งต้นที่ว่าไม่ได้รดน้ำสักที
ไป
ไปเดินไปดู
ลองดู น้อยมากทุเรียน
นะครับ
ต้นไม่ได้
รดน้ำเลย เดี๋ยวให้มิสเตอร์สากลเขาไปดูก่อน ครับรวมพี่ โดนน้ำสักหยดเลย มีดอกไหม
ได้ดอกเหมือนกัน
ดอกหนาไหม
ได้เยอะด้วย ได้เยอะได้เยอะได้เยอะ ทุเรียนบนเขาอย่างนี้เนี่ยพอเขาว่ากันไม่ได้ใช้น้ำมันก็ให้ดอกให้ผลเหมือนกันเนี่ย
ไม่ได้น้ำสักหยดเลยนะพี่น้องนี่ได้แต่น้ำฝนอย่างเดียว
อ๋อ
เนี่ยทำสายไว้แล้วเนี่ยสายทำไว้แล้วแต่ไม่ได้ต่อน้ำ
อ๋อนี่สายดั้งเดิมเก่าแต่ไม่ได้ต่อน้ำ
สายทำไว้แล้วนี่ครับ
อ๋อ
แต่แค่แต่เอา ไม่ได้จำสักที ดูสวน100%แล้วเป็นยังไงบ้าง ต้นทุเรียนภาพรวมเลย
ภาพรวมเลย
สรุป
ทุเรียนเขา ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วก็ เขาใช้วิธีการรักษาแบบ คือคิดเอง แล้วก็ ปกติทุเรียนแล้วมันจะต้อง วิธีการรักษาแต่เขา ใช้เขาเรียกภูมิปัญญา ในการรักษาแล้วก็ เชื่อเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ทายาฆ่าแมลง แล้วก็น้ำมันเครื่องรถยนต์เก่าๆก็ลองดู
ครับพี่น้องคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปแค่นี้ครับพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องหนุมานลุยสวนด้วยครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวจะให้มิสเตอร์สากลพากย์เป็นภาษาอังกฤษเลยครับว่าปิดคลิปเป็นแบบไหนครับพื้นที่สตงอยู่ตรงไหนของตำบลลับ
Yes, we say this is the last video. We thank you very much, Mr. Hanuman. ขอบคุณมากๆ คุณหนุมาน The location we are location is the ตำบลลับล่ออำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร Our durian business, our durian garden. Hanuman, please friend put like and share for us because need to see us how here. Thank you very much. Bye bye.